ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com ถามตอบ ภาษีอากร 1. สิทธิของผู้เสียภาษี ได้แก่ ตอบ 1. การผ่อนชำระภาษี 2. การยื่นอุทธรณ์คัดค้านการประเมินภาษี 3. ขอทุเลาการชำระภาษีอากร โดยจัดให้มีหลักประกันการชำระหนี้ภาษีอากรค้าง 4. ของดหรือลดเบี้ยปรับและเงินเพิ่มภาษีอากร 5. ขอคัดเอกสารหรือขอสำเนาเอกสาร 2. ผู้มีหน้าที่เสียภาษี มีหน้าที่ตามกฎหมายโดยสรุปดังนี้ ตอบ 1. ยื่นแบบและเสียภาษีอากรที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องและครบถ้วน 2. ขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร และจดทะเบียนภาษีตามที่กฎหมายกำหนด แล้วแต่กรณี และหากมีการเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญ จะต้องแจ้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้อง 3. จัดทำเอกสารหลักฐานและบัญชีใดๆ ตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่ ใบรับ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี บัญชีรายได้ รายจ่าย งบการเงิน บัญชีพิเศษ แล้วแต่กรณี 4. ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงาน เมื่อได้รับหนังสือเชิญพบ หรือหนังสือขอให้ยื่นเอกสาร หรือหลักฐานใดๆ เพื่อประกอบในการเสียภาษีอากร ตลอดจนปฏิบัติตามหมายเรียกของเจ้าพนักงาน 5. ชำระภาษีตามการประเมินของเจ้าพนักงานประเมิน ภายในกำหนดเวลา หากมิได้ชำระภาษี หรือชำระไว้ไม่ครบถ้วน เจ้าพนักงานมีสิทธิยึด อายัด และขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ค้างภาษีอากร เพื่อนำไปใช้ชำระหนี้ภาษีได้โดยไม่ต้องฟ้องศาล 6. การไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ภาษีอากร นอกจากต้องรับผิดทางแพ่งแล้ว ยังต้องรับผิดทางอาญาอีกด้วย 3. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือ ตอบ ภาษีที่เก็บจากบุคคลทั่วไป หรือจากหน่วยภาษีที่มีลักษณะพิเศษตามที่กฎหมายกำหนด และมีรายได้เกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ที่กำหนด โดยปกติจัดเก็บเป็นรายปี รายได้ที่เกิดขึ้นในปีใดๆ ผู้มีรายได้มีหน้าที่ต้องนำไปแสดงรายการตนเองตามแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนดภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไปสำหรับผู้มีเงินได้บางกรณี กฎหมายยังกำหนดให้ยื่นแบบเสียภาษีตอนครึ่งปีสำหรับแบบรายได้ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงครึ่งปีแรก เพื่อเป็นการบรรเทาภาระภาษีที่ต้องชำระและเงินได้บางกรณี กฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายทำหน้าที่หักภาษีณที่จ่ายจากเงินได้ที่จ่ายบางส่วน เพื่อให้มีการทยอยชำระภาษีขณะที่มีเงินได้เกิดขึ้นอีกด้วย 4. ใครมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตอบ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้แก่ ผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นระหว่างปีที่ผ่านมา โดยมีสถานะอย่างหนึ่งอย่างใด ดังนี้ 1. บุคคลธรรมดา 2. ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล 3. ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี 4. กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง 5. วิสาหกิจชุมชน ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน เฉพาะที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล 5. เมื่อมีเงินได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องทำอะไรบ้าง ตอบ 1. ขอมีเลขและบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีภายใน 60 วัน นับแต่วันที่มีเงินได้เกิดขึ้น กรณีเป็นผู้มีเงินได้ที่ไม่มีเลขประจำตัวประชาชน ได้แก่ เป็นคนต่างด้าว หรือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง เว้นแต่ผู้มีเงินได้ที่มีเลขประจำตัวประชาชน สามารถใช้เลขประจำตัวประชาชนแทนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรได้ โดยไม่ต้องขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรอีก 2. ผู้มีเงินได้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานคร อาจยื่นคำร้องณสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 30 แห่ง หรือสำนักสรรพากรพื้นที่ สาขา วงเล็บ อำเภอ ทุกแห่ง สำหรับในต่างจังหวัด ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ วงเล็บ จังหวัด และสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา วงเล็บ อำเภอ ทุกแห่ง แล้วแต่กรณี 3. ยื่นแบบแสดงรายการปกติปีละ1ครั้ง เงินได้ของปีใดก็ยื่นแบบภายในวันที่ 31 มีนาคมของปีถัดไป เว้นแต่เงินได้บางลักษณะ เช่น การให้เช่าทรัพย์สิน เงินได้จากวิชาชีพอิสระ เงินได้จากการรับเหมา เงินได้จากธุรกิจ การพาณิชย์ เป็นต้น จะต้องยื่นแบบตอนกลางปี สำหรับเงินได้ที่เกิดขึ้นใน 6 เดือนแรก ภายในเดือนกันยายนของทุกปี 6. เงินได้อะไรบ้างที่ต้องเสียภาษี ตอบ ตามกฎหมายเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เรียกว่าเงินได้พึงประเมิน หมายถึงเงินได้ของบุคคลใดๆ หรือหน่วยงานภาษีข้างต้นที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม ของปีใดๆ หรือเงินได้ที่เกิดขึ้นในปีภาษี ได้แก่ 1. เงิน 2. ทรัพย์สินซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงินที่ได้รับจริง 3. ประโยชน์ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน 4. เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้ 5. เครดิตภาษีตามที่กฎหมายกำหนด 7. เงินได้อันเป็นเหตุให้ต้องนำไปรวมคำนวณภาษีมาจากแหล่งใดบ้าง ตอบ แหล่งที่มาของเงินได้ ซึ่งแบ่งเป็นเงินได้จากแหล่งในประเทศและนอกประเทศ เงินได้จากแหล่งต่างๆนี้จะต้องนำไปรวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ ให้พิจารณาดังนี้ 1. เงินได้เกิดจากแหล่งในประเทศ หมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องจากมี 1.1 หน้าที่งานที่ทำในประเทศ หรือ 1.2 กิจการที่ทำในประเทศไทย หรือ 1.3 กิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือ 1.4 ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย วงเล็บ ดอกเบี้ย เงินปันผล ค่าเช่า เงื่อนไข ผู้มีเงินได้จากแหล่งในประเทศนี้ มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้ตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดไว้เสมอ เว้นแต่จะมีข้อยกเว้นตามกฎหมาย ทั้งนี้ไม่ว่าเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วนั้น จะจ่ายในหรือนอกประเทศ และไม่ว่าผู้มีเงินได้นั้นจะเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยหรือไม่ก็ตาม 2. เงินได้จากแหล่งนอกประเทศ เงินได้จากแหล่งนอกประเทศไทย หมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้น หรือเป็นผลสืบเนื่องจากมี 2.1 หน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศ หรือ 2.2 กิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือ 2.3 ทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ เงื่อนไข ผู้มีเงินได้เกิดจากแหล่งนอกประเทศ ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว จะต้องเสียภาษีเงินได้ในประเทศไทยก็ต่อเมื่อเข้าองค์ประกอบทั้งสองประการดังต่อไปนี้ 1. ผู้มีเงินได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ในปีภาษีนั้น ชั่วระยะเวลาหนึ่ง หรือหลายระยะเวลารวมทั้งหมดถึง 180 วัน และ 2. ผู้มีเงินได้นำเงินได้นั้นเข้ามาในประเทศไทยในปีภาษีนั้นด้วย ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบางกรณี ถ้าเกี่ยวข้องกับบุคคลบางประเภทที่มีอนุสัญญาภาษีซ้อน หรือความตกลงเพื่อป้องกันการเก็บภาษีซ้ำซ้อนกับประเทศไทย จำเป็นต้องพิจารณาถึงความตกลง หรืออนุสัญญาว่าด้วยการเว้นการเก็บภาษีซ้อนระหว่างประเทศไทยได้ทำความตกลงไว้ด้วย 8. การชำระภาษีด้วยวิธีใดบ้าง ตอบ 1. ชำระด้วยเงินสด 2. ชำระด้วยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ได้เฉพาะที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาในเขตกรุงเทพมหานคร วงเล็บ โดยผู้ถือบัตรอิเล็กทรอนิกส์เป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียม 2.1 บัตรเครดิตธนาคารกรุงไทย วงเล็บ KTC ธนาคารไทยพาณิชย์ วงเล็บ SCB ธนาคารกสิกรไทย วงเล็บ KBank 2.2 บัตรแท็กสมาร์ทการ์ดของธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารกรุงไทย 3. ชำระด้วยเช็คหรือดราฟต์ 3.1 เช็คที่ชำระจะต้องเป็นเช็ค 4 ประเภทได้แก่ 1. เช็คธนาคารแห่งประเทศไทย วงเล็บ เช็คประเภทก 2. เช็คที่มีธนาคารค้ำประกัน วงเล็บ เช็คประเภทข 3. เช็คที่ธนาคารเซ็นสั่งจ่าย วงเล็บ เช็คประเภทค 4. เช็คที่ผู้มีหน้าที่ชำระเงินภาษีอากร เป็นผู้เซ็นสั่งจ่าย และใช้ชำระโดยตรง วงเล็บ เช็คประเภทง การใช้เช็คประเภทง ให้ปฏิบัติดังนี้ ก กรณีใช้ชำระภาษีในกรุงเทพมหานคร และในจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร วงเล็บ เฉพาะอำเภอเมืองสมุทรสาคร และอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดนครปฐม วงเล็บ เฉพาะอำเภอสามพราน และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วงเล็บ เฉพาะอำเภอบางปะอิน ต้องเป็นเช็คของธนาคาร หรือสาขาธนาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ใดท้องที่หนึ่ง ข้างต้นเท่านั้น ขกรณีใช้ชำระภาษีในจังหวัด วงเล็บ อำเภอ อื่น นอกจากข้อกให้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคาร หรือสาขาธนาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดท้องที่อันเป็นภูมิลำเนาเท่านั้น 3.2 การสั่งจ่ายเช็คหรือดราฟต์ให้ขีดคร่อมและสั่งจ่ายดังนี้ 1. ในกรุงเทพมหานครให้สั่งจ่าย กรมสรรพากร กับขีดฆ่าคำว่า ผู้ถือ ออก